สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม วิธีการเดินน้ำยางานใสๆนะครับ ผมก็จะเสียบไปมีดบนล่างเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ พื้นที่ด้านข้างนะครับก็จะเหลือไว้ประมาณ 1 เซนนะครับ โดยรอบนะครับ เกือบเกือบเซนนะครับ ด้านบนเหลือไว้เซนครึ่งนะครับ ไว้แต่งหูบัวนะครับ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นยี่ห้อเมดนะครับ เข็มตัวนี้ที่ใช้จะเป็นเบอร์ 18 นะครับ เป็นเบอร์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับ ก็จะเป็นการเปิดบล็อกเลี่ยม ทับห่วงนะครับ ก็จะ นี้นะครับเดินน้ำยานะครับ ไม่ให้เข้าห่วงนะครับ ก็จะใช้นิ้วโป้งกดไว้บริเวณด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้วิธี เหล็กงัดนะครับ งัดเข้าไปให้น้ำยาเข้าไปถึงขอบนะครับ แล้วก็ กดไว้นะครับ กดไว้กัน น้ำยานะครับปิ้นเข้า หูห่วงนะครับ แล้วก็ดูนะครับเวลาเราเข้าแกนกลางนะครับ อย่าให้ หูห่วงนะครับ ลอยนะครับขึ้นมานะครับ พ้นแผ่นอะคริลิกนะครับ ไม่งั้นนะครับเขาจะหน้าสัมผัสนะครับ จะมาโดนกับ แผ่นฝานะครับ ที่เราเดินน้ำยานะครับ ถ้า ฝานะครับสัมผัสกับห่วงนะครับ ก็จะเป็นสะพานเชื่อมนะครับ ให้ น้ำยาปิ้นเข้าไปได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังผมก็จะค่อยๆหยอดนะครับ ขวานะครับสลับซ้ายนะครับ แล้วก็ดูนะครับน้ำยานะครับยังไม่ให้ชนกันด้านบนนะครับ ผมก็จะหนีบกิ๊บก่อนนะครับ ก็จะให้เติมน้ำยาให้เลย บริเวณนะครับ ครึ่งเหรียญค่อนไปทางขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วค่อยหนีบกิ๊บก่อนนะครับ แล้วก็ ถอดกิ๊บด้านล่างเติมน้ำยาด้านล่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆหนีบนะครับ หนีบให้ชนขอบฝานะครับ ด้านบนทำเหมือนเดิมนะครับ นิ้วโป้งกดไว้นะครับ น้ำยาเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ งัดนิดหน่อยนะครับ นี่งัดไล่อากาศนะครับ ก็กดไว้นะครับไม่ให้น้ำยาย้อนเข้าไปโดนหูห่วงนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆหนีบนะครับ น้ำยาที่ซึมออกมาก็ใช้ผ้าซับเสียก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็หนีบกิ๊บนะครับ วันนี้จะมาเดินให้ชมทั้งหมด 3 เหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือน้ำยา เต็มดีนะครับ ไม่เข้าหูห่วงนะครับ เหรียญต่อมานะครับ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดบล็อก เก็บห่วงนะครับ จะมีการค่อมห่วงขึ้นไปนะครับ เปิดบล็อกวิธีนี้นะครับ น้ำยานะครับ ไม่โดนห่วงแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นฝาหน้านะครับ ฝาหน้าผมจะเติมน้ำยานะครับ รอบเดียวนะครับ ก็จะเต็มเลยนะครับ เวลาหนีบกิ๊บนะครับ ด้านฟองนะครับ ที่มีฟองนะครับ แล้วก็หนีบด้านนั้นก่อนนะครับ เพื่อให้ แรงหนีบของกิ๊บนะครับ ไล่ฟองนะครับ รีดฟองออกนะครับ ไม่ให้มีฟองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็เหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ นิ้วนางกับนิ้วชี้นะครับ กดไว้บริเวณ ข้างนะครับ ด้านข้างนะครับของกิฟนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นนิ้วโป้งนะครับ กดนะครับ ก็ไม่ให้นิ้วสัมผัสกับเหรียญด้านหลังเท่านั้นเองนะครับ เวลาจับนะครับ ไม่งั้นเหรียญอาจจะหลุดแกน ได้นะครับ ถ้าเกิดแรงกดจากนิ้วเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหมือนเดิม ก็ประกบฝา หลังให้ตรงกับฝาหน้านะครับ ก่อนประกบก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ เป่าฝุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยนำมาประกบนะครับ แล้วก็เล็งนะครับ เล็งให้ตรงแล้วก็ เสียบใบมีดบนล่างนะครับ อันนี้จะเป็น ใบมีด cable tie นะครับ ก็จะค่อยๆเติมนะครับ สังเกตว่าผมจะ ค่อยหยอดนะครับ ยังไม่ให้น้ำยาชนกันนะครับ นี่นะครับ เอากิ๊บหนีบนะครับ ด้านที่มีฟองก่อน หนีบให้สุดนะครับ หนีบให้สุดฝานะครับ แรง หนีบของกิ๊บก็จะรีดฟองให้เราออกไปนะครับ ถ้าเกิดเราหนีบช้าเกินไปนะครับ น้ำยาเซ็ตตัวนะครับ ฟองก็จะหนืดนะครับ ก็จะรีดออกไปได้ไม่ดีนะครับ ก็พยายาม อย่าเติมน้ำยาให้มันช้าเกินไปนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งัดเหมือนเดิมนะครับ ด้านบน ผมก็จะมาจบด้านบนเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ เพราะว่าการจบก็จะเป็นการ งัดไล่ฟองนะครับ รัดงัด ดูให้น้ำยาไหลให้เต็มขอบนะครับ แล้วก็ปล่อยครับ ประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ เลี่ยมเก็บห่วงเหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดบล็อกนะครับ ทรงค่อมห่วงขึ้นไปนะครับ เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ก็จะใช้เสียบใบมีด2ใบเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ นี่ก็จะ ปล่อยน้ำยาได้สบายๆนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำยาเดือดนะครับ ก็จะ ปล่อยเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมถนัดขวานะครับ ก็เริ่มจากด้านขวาไปนะครับ แล้วค่อยเอียงมาเติมด้านซ้ายนะครับ นี่น้ำยาเต็ม ด้านโน้นนะครับ มีฟองนะครับ ก็จะหนีบด้านนี้ก่อน เพื่อไล่ฟองนะครับออกไปนะครับ แล้วก็กลับมาหนีบด้านขวานะครับ แล้วก็มาเติมน้ำยาด้านล่างนะครับ เติมด้านบนก่อนนะครับ เติมด้านบนแล้วก็รูดกิ๊บขึ้นมานะครับรูดกิ๊บขึ้นมา แล้วก็ค่อยมาถอดด้านล่างนะครับ เติมด้านล่าง โดยใช้หัวแม่มือกดไว้นะครับ กันฝาอ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หนีบกิ๊บนะครับ อันนี้ใช้แค่3ตัวก็น่าจะพอนะครับ เพราะว่าเหรียญมีขนาดเล็กนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ผมจะเติมน้ำยาฝาหน้าก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมด้านหลังนะครับ เพราะด้านหน้าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิด มีปัญหานะครับด้านหน้าจะเป็นตัวโชว์นะครับ ก็จะเห็นด้านหน้าก่อนนะครับ ก็ทีนี้ก็อยู่แต่ละชิ้นงานนะครับว่าเราจะเดินฝาหน้าก่อนหรือฝาหลังก่อนบางงานก็เติมหลังก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็จะมาเล็งนะครับหนีบกิ๊บนะครับเล็งด้านข้างนะครับ ด้านมุมจั่วนะครับดูให้ตรงกันทั้งฝาหน้าและฝาหลังนะครับ แล้วก็เสียบใบมีดนะครับบนล่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เติมน้ำยาจากด้านขวามือนะครับ อันนี้จะเป็นฝาหลังนะครับก็เลยต้องค่อยๆหยอดนะครับด้านข้างนะครับสลับกันไปมาดูน้ำยานะครับ ดูน้ำยาให้ไหลนะครับอย่าเพิ่งชนกันนะครับเดี๋ยว ค่อยมาจบด้านบนตอนงัดนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำยานะครับให้ เลยครึ่งเหรียญขึ้นมานะครับ ให้อยู่ช่วงบริเวณบ่าเหรียญนะครับแล้วก็หนีบกิ๊บนะครับ ให้ล่นลงไปนะครับให้อยู่ ล่นลงมาทางล่างนะครับล่างเหรียญนะครับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลางัดด้านบนนะครับจะได้ไม่ติดกิ๊บนะครับ จะได้งัดได้ง่ายกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เติมด้านบนนะครับแล้วก็งัดด้านบนนะครับ นี่งัดไล่ฟองนะครับงัดไล่ฟองนิดนึงนะครับปึ๊บ แล้วก็หัวแม่มือบีบกดลงไปนะครับ ปึ๊บเพื่อเป็นการรีดน้ำยานะครับ เดี๋ยวน้ำยาก็ซึมออกมานะครับแล้วก็ใช้ผ้าซับซะก่อนนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทั้ง3องค์นะครับเดินน้ำยาฝาหน้าฝาหลัง อันนี้ก็ฝากไปเป็นแนวทางนะครับให้กับช่างเลี่ยม พระมือใหม่นะครับดูบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเกิดความเคยชินนะครับ <coughs> อันนี้นะครับหลังจากทิ้งไว้แห้งแล้วนะครับประมาณเกือบๆ2ชั่วโมงได้นะครับ น้ำยาก็เต็มดีนะครับใสดีนะครับทุกสัดส่วนนะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็จะไป ตัดแต่งนะครับได้อย่าง สบายใจนะครับเหลาหูบัวได้อย่างสบายนะครับเพราะว่าน้ำยาแห้งดีนะครับจะเหลาหูบัวออกมาได้ใสวิ้งนะครับ มันจะไม่เป็นขุยนั่นเองนะครับ น้ำยาก็จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมใสๆนะครับ เห็นขอบข้างนะครับเป็นการเลี่ยมเก็บห่วงนะครับเลี่ยมใสเห็นขอบข้าง ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับขอฝากผลงานนะครับฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ